สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอป Superbird นะครับ ก็เป็นแอปหาเงินออนไลน์นะครับ เป็นแอปทดลองก่อนเปิดตัวนะ มียอดดาวน์โหลดมากกว่า 500,000 ครั้งนะครับ อัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ 31 มกราคมนะครับโอเค ก็เข้าไปดูในส่วนของแอปนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็ดูโฆษณามาอีกทีหนึ่งนะ ไม่แน่ใจว่ามันจ่ายหรือไม่จ่ายนะครับ ตัวนี้เนี่ย ล็อกอินมี 2 ช่องทางนะครับ มี Facebook แล้วก็จะเป็น Google นะครับ อันนี้อะไร 20,000 เดี๋ยวมันให้ล็อกอินนะครับ ก็มี 2 อย่างนะ เดี๋ยวผมล็อกอินเป็น Facebook นะครับ เข้าไป ก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้เนี่ยผมเล่นไป 6 ด่านละ แต่ก็งงนิดนึงนะครับ ในส่วนของการถอนนะครับ มันมีอยู่ 2 อันนะ ก็จะมีตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอคลิกดูก่อน ตัวเหรียญทองดูก่อน ตัวเหรียญทอง รู้สึกว่า 10,000 คะแนนเท่ากับ 1 บาทนะครับ ก็ยังประมาณนี้นะ มีถอนเข้า True Money Wallet นะครับ ส่วนไอตัวเหรียญเดี๋ยวผมขอกดข้ามนะ ถ้าเรากดรับเนี่ยมันจะให้เราดูวิดีโอนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเนี่ย น่าจะเป็นเงินถอน 1,200 นะครับ 1,800 ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ ก็เห็นหลายคนแล้วมันจะมีเงื่อนไขมาเรื่อยๆนะ แต่ว่าไอ้ตัว 1 บาทเนี่ยมันได้ชัวร์อยู่แล้วนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวกดกลับก่อน เดี๋ยวดูกันมีเชิญเพื่อนไหมเนี่ย อันนี้เลเวล 6มีหน้าหลักหน้าหลักก็หน้านี้ หนังสือ ชั้นหนังสือ ชั้นหนังสือก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์มาให้นะครับ ถ้าใครสนใจหรือว่าเราพิมพ์หาเลยก็ได้นะครับ Superbird นะครับ ก็จนประมาณนี้ในส่วนของการเชิญเพื่อนเนี่ยจะได้ เชิญเพื่อน1คนนะครับ ได้ 20,000 เหรียญนะ ถ้าเพื่อนติดอ๋อ มันได้สูงสุด 20,000 เหรียญ แต่ว่าถ้าเพื่อนดาวน์โหลดติดตั้งเนี่ยเราจะได้อยู่ 1,500 เหรียญนะครับ ก็ประมาณนี้ คิดเป็นเงินเนี่ยก็ประมาณ 15 สตางค์นะครับ ส่วนไอ้เงินเขียวๆตัวนี้เนี่ยผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ คือไม่ค่อยคาดหวังนะครับ ก็จนประมาณนี้โอเค เดี๋ยวไปดูในส่วนของรางวัล รางวัลก็จะมีเช็คอินประจำวันนะครับเดี๋ยวเช็คอินก่อน 1 วันถ้าดูโฆษณาด้วยเราจะได้รับเพิ่มอีก300นะ เดี๋ยวผมขอข้ามก่อน รับเพิ่ม310นะครับ โดยการดูโฆษณานะ มีอะไรบ้าง เชิญเพื่อนได้ 20,000 ไปเล่นเกมนิดนึงนะครับ อะไรเนี่ย กดกลับ แล้วก็เล่นตรงนี้นะครับ เพย์ กดไป มันให้ตัดนะ มันตัดตัว เหลือแค่ตัวดำๆไว้นะครับ ตัดช่วยเฉพาะไอ ตัวพวกไอ เนี่ย ไอตัวสีเหลืองๆเนี่ย ผมก็จะตัดไป ตัดชึบชึบชึบ มันไปได้ด้วยกันไหมเนี่ย อีกอันนึงไม่ได้ตัด โอเค ก็ผ่านนะ เราก็กดไป ตัดปุ๊บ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  เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ก็ได้เหรียญ200นะครับ ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ ตัดตัดตัด เรียบร้อย โอเค ใช้หัวใจผ่านไปเรื่อย เดี๋ยวนะโฆษณาทำไมขึ้นเนี่ย อันนี้หัวใจของเราก็จะลดลงนะครับ เราเล่นให้หมดแล้วเราค่อยมาเล่นใหม่ รอให้มาคูลดาวน์เวลา ก็ได้เพิ่ม อันนี้ได้180ตัดไป เรียบร้อยนะครับ ได้200เดี๋ยวบอกนะว่าโฆษณาขึ้น เดี๋ยวนะ มาละ โฆษณามาละ พยายามเลี่ยงโฆษณาครับ มันก็ขึ้นมาอยู่ดี เดี๋ยวผมขอ กดกลับแล้วกัน กดกลับเข้าใหม่ ด่าน12ละ ตัดไป โอเค ได้มาอีก200รับไป อะไรชำระเปิด10ชำระเงินเอาเงินชำระไป คือหลักๆมันบังคับให้เราดูโฆษณานะครับ ตัดไป โอเค ตัดเรียบร้อย ได้120ชิบชิบ โอเค ได้120ละ คือมันได้น้อยลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราดูโฆษณามันถึงจะได้คูณ2นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ได้200ถ้าเราดูโฆษณาเราจะได้1,500นะครับ เดี๋ยวลองดูนี่1,500 ก็จะประมาณนี้ครับ ดูโฆษณา 15 นาทีถึง 15 วิถึง 30 วินะ ก็ประมาณ แต่ว่า 1 บาทน่าจะได้เร็วอยู่นะ คิดว่า กดไป ได้มา 1,500 คะแนน โอเค 4,500 ด่านต่อไป กดชำระ เหรียญไม่พอ มีโดนระเบิดด้วย ระเบิดมากันละ โอเค เริ่มยากขึ้นแล้วนะครับ มันมีระเบิดมาอยู่กันข้างบนละ แต่ถ้าเราอยากได้ถอนเร็วนะครับ ก็ดูโฆษณานะ เดี๋ยวผมขอข้ามก่อน อย่าบังคับให้เราดูอ่ะ ไม่เป็นไร เฮ้ย โดนระเบิดไหมไม่โดน โอเค รอดไป ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ไม่โดนระเบิด เดี๋ยว โอ้โห อ้าว ชิบหายละ มันจะผ่านไหมเนี่ย แบบนี้ไม่ผ่าน โอเค อ๋อ มันมีแบบใหม่ให้อยู่ ตัดฝั่งนี้ไปก่อน เดี๋ยวให้มันเป็นแนวตรงก่อน โอเค ตัดไป โอเค ผ่านไป ก็เล่นไปเรื่อยนะครับ เงินหมดละในตัวนี้ โอเค ตัวนี้ค่อนข้างง่ายอยู่ เฮ้ย โอเค เรียบร้อย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอกดข้ามก่อน ในส่วนของเงินตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวนะ มันเท่ากับ 72 สตางค์นะครับ ตอนแรกนึกว่า 10,000 คะแนนเท่ากับ 1 บาทนะ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวดูก่อนถอนขั้นต่ำมันเท่าไหร่ เชิญเพื่อน มันต้องได้ 10,000 คะแนนก่อนถึงจะถอนได้นะครับ มี 10,000 เหรียญนะถึงจะถอนได้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของแอปนี้ เดี๋ยวผมเล่นไป เดี๋ยวถ้าถอนได้เดี๋ยวมารีวิวอีกทีนึงแล้วกันนะครับ โอเค ในส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปครับ สวัสดีครับ